ยวอ่ะ
ก็ตอนแรกก็เข้าใจว่าอย่างนี้ไงนึกว่าไม่ต้องใส่
อ่ะ มีสองแบบ
อ๋อ
อ่าเขามีสองแบบมีหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ
เออเออ
ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับผิวของเราค่ะอ้าวเรื่องชุดชั้นในเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ขึ้นมาบนหน้าบ้าง เรื่องของคิ้ว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยนะสาวๆนิยมไปสักคิ้วสามมิติ
เออ จ้ะ
มากๆเลย แต่นะคะหลายๆคนก็บ่นด้วยนะ บอกว่าสักแล้วไม่ชอบอ่ะ มันแบบคิ้วใหญ่มากเหมือนมีหนอนสองตัวอยู่บนหน้าเลย
ค่ะ เออแล้วมันนานมากมันอยู่กับเรานานมากกว่าจะออกไป
เออ เนอะแล้วหลายๆคนก็กลุ้มใจมากว่าอุ้ยเนี่ยจะต้องรอหกเดือนหรือเปล่าหรือรอเป็นปีกว่ามันจะจางไปจริงๆแล้วเขามีวิธีลบแล้วก็มีที่ที่ให้บริการลบได้ด้วยค่ะเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เออ
ปัจจุบันการสักคิ้วสามมิติเป็นที่นิยมในบรรดาสาวๆมากมายเลยค่ะ แต่ก็มีสาวๆบางคนที่เลือกไปร้านสักคิ้วที่ไม่ได้มาตรฐาน ก็เลยทำให้ผลไม่ได้ตามมาตรฐานที่คาดเอาไว้ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เป็นข่าวใหญ่โตสำหรับสาวหน้าตาดีที่ไปสักคิ้วสามมิติแต่ผลออกมาก็คือไม่สวยอย่างที่คิด
เขาว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้า เป็นจั่งใดหมู่
เลยมาอัดคลิปอารมณ์ดีเป็นภาษาอีสาน
เห็นแล้ว
แต่หลังจากอัดคลิปเรียบร้อยแล้ว
ประทับใจ
ช่างทำเจ้าเดิมเรียกกลับไปแก้ก็ทำให้ยิ่งแย่ไปกว่าเก่าเลยค่ะ เพราะว่าช่างใช้สีเนื้อสักทับ ซึ่งตามหลักการแพทย์แล้ว การลบรอยสักที่ดีที่สุดคือการลบโดยใช้เลเซอร์ เพราะสามารถกำจัดเม็ดสีออกได้โดยไม่ส่งผลต่อผิวหนังมาก อาจารย์เอผู้ก่อตั้งคลินิกเสริมความงามเฉพาะทางเอดีน่ากล่าวว่าการใช้สีเนื้อสักทับจะเปรียบเสมือนเราเอาสีรองพื้นไปป้ายไว้ ถ้าช่างเบรนสีได้ดีแล้วก็จะทำให้ออกมาดูเนียน แต่ถ้าสีไม่เข้ากับสีผิวจะทำให้เป็นเหมือนในรูปนั่นเองค่ะ และสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนที่พลาดมาแล้วก็คือให้ตั้งสติอย่าเศร้าและค่อยๆหาข้อมูลไปค่ะ
เห็นแล้วเป็นแบบ ประทับใจบ่ว่า มันสวยมัน
วิธีการลบรอยสักตอนนี้เราจะเห็นมีหนึ่งเลเซอร์นะคะสองก็คือใช้ skin color หรือว่าใช้สีเนื้อสักทับ แล้ววิธีที่สามก็คือใช้น้ำกรดเขาอาจจะบอกว่าเป็นสมุนไพรแต่จริงๆแล้วมันก็คือกรดเกลือกรดอ่อนๆเนี่ยค่ะเข้าไปกัดผิวให้ผิวมันตายตกสะเก็ดแล้วก็หลุดออกไปพอเนื้อมันหลุดสีมันเกาะอยู่ที่ผิวใช่ไหมคะมันก็จะหลุดออกไปด้วยกันซึ่งสองวิธีหลังเนี่ยไม่แนะนำเลยการลบรอยสักพี่ขอให้ปรึกษาคุณหมออย่างเดียวเลยค่ะเขาจะมีความชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญมากกว่าร้านบิวตี้ต่างๆที่ใช้เครื่องเลเซอร์ด้วยตัวเองอันนี้อันตรายมากนะคะเพราะว่าเลเซอร์เนี่ยเราถือว่าเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์จะต้องทำการรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทำในสถานพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยตามร้านตามร้านเสริมสวยทั่วไปที่ใช้เครื่องเลเซอร์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างอันตรายมากๆนะคะเราเราไม่ไม่แนะนำ เราจะสังเกตว่าแสงเนี่ยเขาจะวิ่งเข้าไปทำให้เม็ดสีเขาเกิดการแตกตัวขึ้นนะคะสีบางส่วนก็จะกระเด็นหลุดออกไปเลยตรงบริเวณผิวๆส่วนด้านล่างก็จะเกิดการแตกตัวแล้วก็ร่างกายเราก็จะมาขจัดทิ้งอีกรอบหนึ่งแสงก็จะไม่ไม่ทำให้ผิวหนังได้รับการบาดเจ็บมากนะคะจะแตกต่างจากการ ใช้สีเนื้อสักทับซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเอาสีเข้าไปสักทับอีกทีนึงจะไม่ใช่การลบ หลังจากหลังจากนี้ก็คืองดการโดนแดดนะคะเราขอประมาณช่วงแรกเนี่ยประมาณสัก เดือนแรกนะคะอย่าเพิ่งโดนแดดเพราะว่าผิวมันจะคล้ำง่าย
และสาวๆ หนุ่มๆ ที่อยากสักคิ้วสามมิติก็แนะนำว่าขอให้เลือกสถานที่ที่ได้รับมาตรฐาน อย่าเน้นราคาถูกจนน่าตกใจ ให้ดูรีวิวคนที่เคยทำและอย่าใจร้อนรีบสวย เพราะอาจจะต้องมานั่งเสียใจ ถ้าหากว่าคิ้วของคุณออกมาไม่สวยตามที่คุณต้องการ
โอ้โห
อ๋อก่อนไปทำก็เลือกที่ดีๆนะคะเนาะ
น่าดีมงกุฎของหน้า
ใช่
คือแบบเดี๋ยวนี้อย่างที่เราเคยบอกไปมันมีที่มันเป็นเจลใช่ไหม
อ่า
ใช
คะที่แปะ
ค่ะ
่
เอาไว้แล้วพอเวลามันแห้งแล้วลอกออกมันก็จะอยู่ติดนานกว่าเวลาเราเขียนคิ้ว
เออ
เป็นไงได้ข่าวลองแล้ว
ลองมาแล้ว
เป็นไง
ตอนมันแห้งออกดึงย้อนสอนไปหน่อยคิ้วหลุด <laughs> ก็เลยเลือกที่จะไปล้างออกแทน
เออ
เขาอาจจะต้องดึงไปทางเดียวกัน
หรอ เออ
เออ
แต่สุภาพรดึงจากปลายขึ้นมาโอ้โหแล้วมันหลุดติดตามอย่างเงี้ยก็เลยไปล้างน้ำออก
เออ
ไม่แปลกเราไม่แปลกใจเนาะพี่นีน่าแล้วมันเป็นเรื่องปกติที่จะ
ไม่แปลกใจ
อ้าวเหรอ
ไม่แปลกใจ
ทำอะไรที่มันตรงข้ามกับที่เขาให้ทำ
ไม่แต่จริงๆอ่ะมันอยู่ติดนานคือมันจะอยู่ติดประมาณวันสองวันแค่นี้แหละคือมันจะอยู่วันสองวันคือ
เออ
อืม
ถ้าเราไม่ชอบทรงที่เราเขียนอาจจะผิดพลาดไปมันก็แค่นิดหน่อยแล้วมันไม่ได้เป็นสีเข้มแบบเป็นปืดเลยมันจะเป็นสีแบบบางๆดูธรรมชาติดูแบบใครเห็นแล้วไม่รู้
ค่ะ
ไม่แล้วที่สำคัญเวลาเลือกทรงคิ้วก็ต้องให้เข้ากับหน้าเราเพราะบางทีเห็นดาราแล้วแบบเฮ้ยทรงคิ้วนี่สวยนะนู่น
เออ
อืม
นี่พอมาเข้ากับเราโอ้โห
ไปกันคนละเรื่องเลยนะเออ
ไม่รอดไงเออแล้วทีนี้ลบก็ยากใช่ไหม
ค่ะ
จริงก็ต้องปรับให้เข้ากับรูปหน้าแล้วก็บุคลิกของเรานะคะ
เออนะคะ ใช
พูดถึงอากาศหนาวไปเมื่อช่วงต้นรายการวันนี้คุณผู้ชมนะคะส่งโอ้
่